สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการคลิป ที่สิถ่ายเพื่อขอบคุณพี่น้อง ที่เขามารับเป็นเพื่อน เป็นวิธีการที่ว่า เอามะเขือ ตอมะเขือพวงและเอามะเขือเปาะมาเสียบนี่ครับจากนี้ลงไปเมื่อลุมนี่เป็น เป็นตอมะเขือพวงจากนี้ขึ้นมาเป็นมะเขือเปาะ มะเขือพวงนี่ระยะของมัน คือ สามสี่ ปีมันก็ยัง จะเริ่มงอกงามอยู่ได้ ปีมะเขือเปาะนี่ แค่ปีเดียวมันก็ สิเฒ่าตายแล้วก็บ่เจริญงอกงามห่างมันหยุดนี่พ่อเอามะเขือเปาะมา มาเสียบใส่ตอมะเขือพวงแล้วมันก็สิออกเป็นลูก ไปเรื่อยๆครับ แล้วมันก็สิแตกแขนงขึ้นมาใหม่แบบนี้ล่ะ บัดนี้ก็สิได้ขอเอายอดอยู่นี่ล่ะไปทาบตอมะเขือพวงให้เพื่อนเบิ่ง ก็สิขอเอาแขนงนี่เลยล่ะครับ เอาแขนงนี่เลยล่ะครับขอหักเอาอยู่นี่แหละครับ นี่แหละสิเอาอยู่นี่แหละครับ สิไปเสียบให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งครับเป็นการขอบคุณ และเอาความรู้ให้บ่มีหยังให้ครับ บ่มีหยังให้ก็มีแต่ความรู้เท่านั้นแหละครับที่สิให้ บ่มีหยังให้ครับมีแต่ความรู้ที่สิให้ อันนี้เป็นตากล้องครับสวัสดีครับตากล้อง
อืมสวัสดีจ้า
ตากล้องนี่ก็คือแม่พรนี่แหละครับ สวัสดีเด้อตากล้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เมื่อนี้ เป็นการขอบคุณพี่น้อง ที่ ตอบรับพ่อเวียงมาก็สิให้วิชาความรู้ไปอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นการ เอาตอมะเขือพวง แล้วเอายอดมะเขือเปาะมาเสียบ ตัวนี้เสียบมะพริกใส่ครับ แต่ก็เสียดายอยู่ดอกแต่มันหาตอมะเขือพวงบ่ได้ตอนนี้ ก็เลยสิเอามาเสียบอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งซะเนี่ย ยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ตากล้อง ท่านบ่ได้แท้ก็ถอดออกจากขาตั้งซะ ยับเข้ามายับเข้ามาเบิ่งสิ่งงาน อันนี้เป็นตอมะเขือพวงครับ เสียบมะเขือเปาะมาเสียบใส่ มะเขือเปาะกับมะเขือพวงนี่มันต่างกันตรงที่ว่า มะเขือพวงนี่ อายุของมันอยู่ในดินน่ะมันจะอยู่ได้เหิง อยู่ได้สองสามปี เขาก็เก็บกินได้อยู่ อันนี้ก็เสียเอา มีดปาดลงไปนี่แหละครับปาดลงไปปาดลงกึ่งกลางเลยเอากล้องเขามาใส่กึ่งกลางดูนี่ นี่เออกึ่งกลางเลยนี่ วันนี้ก็สิเอา นี่มะเขือเปาะ ที่เอามาจากต้นเมื่อกี้นี่ครับ ต้นที่ไปดูเมื่อกี้เนี่ย ก็มาตัดใบมันออก ตัดใบมันออก ตัดใบมันออก ยอดที่อ่อนๆนี่ก็ตัดถิ่มซะครับ นี่ ตัดถิ่มซะให้มันเหลือแบบนี้แหละครับ บัดนี้เขาก็สิมาปาดแบบนี้แหละครับ ปาดเป็นลูกริม ปาดเป็นลูกริมครับ ระยะมันคดนี่งอเนี่ยตัดออกซะก่อนเถอะเนาะ อืม ตรงที่มันงอตัดถิ่ม แล้วก็ปาดเป็นลูกริมไปเลยครับ ปาดเป็นรูปริมครับ ปาดเป็นลูกริมแล้วก็เสียบลงไปเลย เสียบลงไป พยายามให้เสียบเทีเดียวเด้อครับเด้อ อย่าเสียบซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่ายางของมันเนื้อเจริญของมันสิซ้ำ บัดนี้ก็ สิได้หาถุงพลาสติกไปพันถุงพลาสติกก็คือถุงหมักกะแลงนี่แหละแหละปาดเอาครับปาดเอาปาดเอา ปาดเอา ปาดเอาแล้วก็พันครับ การพันนี่ ก็พันเพื่อว่ากันบ่ให้น้ำเข้าบาดแผลได้ ถ้าว่าน้ำเข้าบาดแผลได้ มันก็สิ เกิดเชื้อรา เฮ็ดให้แผลเน่าพอแผลเน่าแล้ว เยื่อเจริญมันก็สิตายพอเยื่อเจริญมันตาย มันก็สิ ให้ต้นตอนี่กับยอดนี่บ่ติดกันแล้วก็ตายอีกครับ พันต้องพันให้ดีครับ ถ้าคนทำใหม่นี่ต้องคิดว่าดีแล้ว จังปล่อยมันครับพันนี่ต้องพันให้ คักๆเลย แล้วก็มาถึงตรงนี้นี่ดึงแล้วมาถึงตรงนี้แล้วก็พยายามพันให้แน่นครับ ให้แน่น ให้เยื่อเจริญของมันน่ะแน่นติดกัน พันให้แน่นครับตรงนี้ แล้วก็คอยพันลงมา คอยพันลงมาที่พันลงมาแล้วก็มาหาที่ผูกนี่แหละครับ มาผูกไว้ให้ดีนั่นนี่แหละครับ ไอ้ที่วานในต่อมานี่ที่มันเกิด เกิดแขนงของมะเขือพวงนี่ พยายามเอาออกเลยครับ เอาออก เอาออก ถ้ามันเกิดแขนงของมันแหละมันสิบ่ส่งน้ำเลี้ยงคือมันทั้งเทิงแขนงมันสิแขนงมันนี่มันสิส่งน้ำเลี้ยงให้แต่แขนงของมัน และมะเขือนี่ก็สิตายไปเลยครับ จะต้องพยายามริแขนงนี่ออกให้เบิด ครับ บาดนี้ถุงเอาถุงพลาสติกสวมไว้ครับ เอาถุงพลาสติกนี่สวมไว้ สวมไว้เป็นยังคือสวมถุงพลาสติกไว้ กันบ่ให้มันคายความชื้นครับแต่มันคายความชื้นแล้วมันก็สิตาย ครับ ยอดมันอยากยาวยาวจังหน่อยขอตัดออกอีกจังหน่อยครับ มันก็สิแตกแขนงตัวนี้แหละครับสิแตกใหม่ เราก็พยายามสวมถุงพลาสติกนี่ลง แล้วก็มามัดให้มันต่ำกว่าแผลนี่ครับแผลนี่มัดให้มันต่ำกว่า พอไอ้น้ำหยดลงมาแล้วมันก็สิ ขังอยู่ในหันแล้วมันก็สิตายครับต้องให้มันต่ำลงกว่าบาดแผล ต้องมัดลงไปให้ต่ำกว่าบาดแผลครับ อันนี้เป็นการขอบคุณเพื่อนใหม่ เออเป็นการขอบคุณเพื่อนใหม่ที่สิเขามาชมคลิปหรือเขามาเป็นเพื่อน พ่อเวียงแอนแม่พร หรืออีก คลิปหนึ่งเพิ่นก็สิเอิ้นว่า วิถีชาวสวน พ่อเวียงสไตล์ครับ นะมัดไว้ในนี่นะครับ ก็เอาไว้ในที่ร่มครับในที่ร่ม ที่ร่ม มีแสงสว่างแต่บ่มีแสงแดดครับ บัดนี้พ่อเวียงสิเอาต้นที่เฮ็ดแล้วมาให้เบิ่งครับ สิเอาต้นที่เฮ็ดแล้วมาให้เบิ่ง นี่เป็นต้นที่เฮ็ดแล้วแล้ว เป็นต้นที่เฮ็ดแล้วแล้วอันนี้ เอาละขอบคุณอันตากล้องครับ ผมสิขออธิบายงานน้อยหนึ่ง
ของฮ้อนๆแห้งเก็บแขวเลย อืม
นี่นะครับ นี่ก็คือ มันติดดีแล้วครับ มันก็คือนี่แหละ คือไอ้ตัวที่พ่อเวียงเฮ็ดเมื่อกี้นี่แหละ แต่ตัวนี้นี่เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว ติดแล้ว คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่ไปหามือนี้ ที่ไปหาวันนี้และมือพรุ่งนี้มือรืนนี้ ครับ เพราะว่า พ่อเวียงต้องการซับอยู่อีกสามร้อยกว่าซับครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ